ปีนี้มีผู้ปกครองนำเสื้อผ้ามาปักเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นแล้วนะคะ100 กว่าตัวขึ้นนะคะต่อวันนะคะ นี่เป็นของอนุบาลนะคะ อนุบาลก็จะมีอยู่ที่ประมาณ 7-15 ชิ้นต่อคนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนะคะ ร้านวันงานปักงานซ่อมค่ะ ปีนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ ปีนี้มีผู้ปกครองนำเสื้อผ้ามาปักเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นแล้วนะคะ ช่วงโควิดมันจะมาเข้าแค่ 20-30 ตัวต่อวัน แต่ตอนนี้รู้สึกจะ100 กว่าตัวขึ้นนะคะ ต่อวันนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ เสื้อผ้าที่เข้ามาตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นเสื้อผ้าใหม่ซึ่งผู้ปกครองจะต้องซื้อให้กับนักเรียน เพราะว่านักเรียนไปเรียนออนไลน์เรียนอ้วนขึ้น ก็ต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่ เสื้อผ้าเก่าไม่สามารถใส่ได้ ต้นเดือนพฤษภาคือช่วงที่ผู้ปกครองเงินเดือนออก เขาก็จะมีกำลังซื้อ เขาจะไปซื้อเสื้อผ้า โรงเรียนเปิดทุกโรงเรียนก็จะพร้อมใจกันซื้อ ตรงนั้นช่วงนั้นจะเยอะค่ะ งานปักตอนนี้นะคะ ก็เริ่มเข้ามาตั้งแต่หลังสงกรานต์แล้ว เข้ามาวันละ100 กว่าตัว พี่วันก็สามารถเคลียร์ออกได้วันละ100 กว่าตัว ในการปักให้ไวก็คือวางแผนพิมพ์ชื่อก่อนที่จะปักโดยใช้โปรแกรมของพินจักรปัก แล้วก็เลือกสีได้ แยกประเภทของผ้าก่อนว่าผ้าสีอะไรก็แยกสี ใช้สีน้ำเงินหรือสีแดงสีส้มก็แยกประเภทไปก่อน แล้วก็วางเป็นจุดๆให้วางตามชื่อไป เสร็จแล้วก็สามารถปักไล่ลำดับได้ มันจะทำให้ไวขึ้น ฝากถึงเพื่อนๆที่ทำงานปักด้วยกันนะคะ ปีนี้งานเยอะแน่นอนค่ะ เตรียมทุกอย่างให้พร้อม เตรียมจักร เตรียมอุปกรณ์ ด้ายผ้ามิลาเน่ และก็อุปกรณ์ต่างๆให้พร้อม แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ร่างกายของเราต้องเตรียมให้พร้อม ต้องแข็งแรง ต้องพร้อมที่จะต่อสู้นะคะ พร้อมที่จะลุยกับมัน เป็นกำลังใจให้ทุกคนต่อสู้ไปนะคะ ปีนี้งานเยอะแน่นอนชัวร์ค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะ ร้านชื่อร้านวันงานปักงานซ่อมอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะทำเกี่ยวกับงานซ่อมและงานปัก งานปักทุกชนิด งานปักเสื้อนักเรียน งานปักโลโก้นะคะ แล้วก็งานซ่อมก็จะเป็นพวกเปลี่ยนทรงแกะเปลี่ยนซิป ตัดขาทุกอาการของอาการผ้านะคะ เบอร์โทรนะคะ 082-557-1019 061-345-1019 วันพร้อมยินดีในบริการค่ะ